สอบใบขับขี่ Channel แนวข้อสอบใบขับขี่ สุ่มข้อสอบใบขับขี่ ห้าสิบ ข้อ ไปเริ่มกันเลย ผู้ขับรถกระทำผิดตามกฎหมายจราจรทางบก และได้รับใบสั่งจากเจ้าพนักงานจราจรต้องไปติดต่อชำระค่าปรับภายในกี่วันครับ กอไก่ สิบ วัน ขอไข่ เจ็ด วัน ขอควาย สิบห้า วัน งองู สามสิบ วัน เฉลยขอไข่ เจ็ด วัน เมื่อใบอนุญาตขับรถสูญหายหรือชำรุดต้องยื่นขอรับใบแทนต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน กอไก่ ยี่สิบ วัน ขอไข่ สามสิบ วัน ขอควาย สิบห้า วัน งองู สี่สิบห้า วัน เฉลยคอควาย สิบห้า วัน รถที่ไม่เสียภาษีประจำปีภายในกำหนดจะต้องเสียเงินเพิ่มเท่าไหร่ครับ กอไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน ขอไข่ ร้อยละหนึ่งต่อปี ขอควาย ร้อยละสิบต่อเดือน งองู ร้อยละยี่สิบต่อปีครับ เฉลยกอไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน การเปลี่ยนสีรถต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน กอไก่ เจ็ด วัน ขอไข่ สิบ วัน ขอควาย สิบห้า วัน หรืององู ยี่สิบ วันครับ เฉลยกอไก่ เจ็ด วัน การต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ห้า ปี สามารถต่ออายุล่วงหน้าได้กี่เดือนครับ กอไก่ สาม เดือน ขอไข่ สี่ เดือน ขอควาย หก เดือน หรืององู ห้า เดือนครับ เฉลยคอควาย หก เดือน การย้ายรถต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน กอไก่ สามสิบ วัน ขอไข่ สิบห้า วัน ขอควาย ยี่สิบห้า วัน งองู ยี่สิบ วัน เฉลยขอไข่ สิบห้า วัน ตามพรบรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถหมายความว่าอย่างไร กอไก่ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง รถบดถนน รถแทรกเตอร์ และรถอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง ขอไข่ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง คอควาย รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง รถบดถนน รถแทรกเตอร์ งองู รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง และรถแทรกเตอร์ครับ เฉลยกไก่ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง รถบดถนน รถแทรกเตอร์ และรถอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง ตามพรบรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถจักรยานยนต์ หมายความว่าอย่างไร กไก่ รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้าและมีล้อไม่เกินสองล้อ ถ้ามีถ่วงข้างมีล้ออีกไม่เกินหนึ่งล้อ ขอไข่ รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้าและมีล้อไม่เกินสองล้อ คอควาย รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์มีล้อไม่เกินสองล้อ งองู รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้าและมีล้อเกินสองล้อ เฉลยกอไก่ครับ รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้าและมีล้อไม่เกินสองล้อ ถ้ามีถ่วงข้างมีล้ออีกไม่เกินหนึ่งล้อ ข้อใดไม่ใช่รถยนต์รับจ้างสาธารณะ กอไก่ รถแท็กซี่ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ งองู รถสามล้อรับจ้างสาธารณะ เฉลยขอไข่ครับ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ข้อใดคือรถยนต์ส่วนบุคคล กอไก่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ขอไข่ รถแท็กซี่ คอควาย รถสามล้อรับจ้างสาธารณะ งองู รถยนต์ป้ายแดง เฉลยกอไก่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล รถที่สามารถนำมาจดทะเบียนต้องมีลักษณะอย่างไรครับ กอไก่ รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องและผ่านการตรวจสอบสภาพรถ ขอไข่ รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้อง คอควาย รถที่ซื้อจากศูนย์จำหน่ายทั่วไป งองู รถที่ผ่านการตรวจสภาพจากสถานตรวจสภาพเอกชน เฉลยกอไก่ รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องและผ่านการตรวจสอบสภาพรถ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กอไก่ รถของวัด ขอไข่ รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด คอควาย รถของสภากาชาดไทย งองู รถของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก เฉลย ขอไข่ รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กอไก่ รถที่ผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่าย หรือที่ผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิต ประกอบนำเข้าและยังมิได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่นครับ ขอไข่ รถสามล้อส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์นำมาใช้ในหมู่บ้าน งองู รถของวัด เฉลยกอไก่ รถที่ผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่าย หรือที่ผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิตประกอบนำเข้าและยังมิได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่นครับ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กอไก่ รถยนต์รับจ้าง ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถดับเพลิง งองู รถตู้ส่วนบุคคล เฉลยคอควาย รถดับเพลิง รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กอไก่ รถพยาบาลที่ไม่ใช่รถสำหรับรับจ้าง ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล งองู รถตู้ส่วนบุคคลครับ เฉลยกอไก่ รถพยาบาลที่ไม่ใช่รถสำหรับรับจ้าง รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ คือข้อใด กอไก่ รถบดถนนของเอกชน ขอไข่ รถบดของรัฐวิสาหกิจ คอควาย รถแทรกเตอร์ของเอกชน หรืององู รถแทรกเตอร์ส่วนบุคคล เฉลยขอไข่ รถบดของรัฐวิสาหกิจ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถคือข้อใด กอไก่ รถดับเพลิงของอบต.ขอไข่ รถตู้ส่วนบุคคล คอควาย รถตู้รับจ้าง งองู รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลครับ เฉลยกอไก่ รถดับเพลิงของอบต.ประสงค์จดทะเบียนรถต้องยื่นคำขอที่ใด กอไก่ ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่ง ขอไข่ ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ที่ตนมีภูมิลำเนา ขอควาย ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนที่กรมการขนส่งทางบก งองู ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนตามสถานที่ตั้งที่จำหน่ายรถเท่านั้น เฉลย ขอไข่ ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ที่ตนมีภูมิลำเนา ผู้ตรวจการตามพรบรถยนต์คือใคร กอไก่ เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่งตั้ง ขอไข่ เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก คอควาย เจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งจำกัด งองู เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เฉลยกอไก่ เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่งตั้ง ข้อใดผิดกไก่ รถยนต์ส่วนบุคคลนำมาใช้รับจ้างได้ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลห้ามนำมาใช้ในการรับจ้างบรรทุกผู้โดยสาร คอควาย รถจักรยานยนต์สาธารณะใช้เพื่อการรับจ้างบรรทุกผู้โดยสารงองู รถจักรยานยนต์สาธารณะใช้ในกิจการส่วนตัวได้ครับ เฉลยกไก่ รถยนต์ส่วนบุคคลนำมาใช้รับจ้างได้ นายกนำรถจักรยานยนต์สาธารณะของตนเองรับส่งภรรยาไปตลาดได้หรือไม่ กไก่ ได้ เพราะภรรยานายกเป็นคนในครอบครัว ขอไข่ ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะสามารถนำมาใช้ในกิจการส่วนตัวของเจ้าของรถได้ คอควาย ไม่ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะต้องนำมารับจ้างเท่านั้น งองู ไม่ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะห้ามใช้ในกิจการส่วนบุคคลของเจ้าของรถ เฉลยขอไข่ครับได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะสามารถนำมาใช้ในกิจการส่วนตัวของเจ้าของรถได้ รถประเภทใดต่อไปนี้ใช้รับจ้างบรรทุกคนโดยสารได้ กไก่ รถจักรยานยนต์สาธารณะ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถยนต์ส่วนบุคคล งองู รถตู้ส่วนบุคคลครับ เฉลยกไก่ รถจักรยานยนต์สาธารณะ รถที่ไม่ได้เสียภาษีภายในเวลาที่กำหนดต้องชำระเงินเพิ่มร้อยละเท่าใด กไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน ขอไข่ ร้อยละหนึ่งต่อปี คอควาย ร้อยละสิบต่อเดือน หรืององู ร้อยละสิบต่อปีครับ เฉลยกไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน รถที่ค้างชำระภาษีประจำปี ติดต่อกันครบสามปีจะมีผลตามกฎหมายอย่างไร กไก่ ทะเบียนระงับ ขอไข่ สามารถนำไปตรวจสภาพและต่อภาษีประจำปีได้ คอควาย สามารถกระทำได้ตามข้อหนึ่งและสอง งองู สามารถนำรถไปแจ้งไม่ใช้ตลอดไปและจดทะเบียนใหม่ได้ครับ เฉลยกไก่ ทะเบียนระงับ นายกเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ ส่วนบุคคลชั่วคราวจะต้องไปดำเนินการที่ใด กไก่ สำนักงานขนส่งจังหวัด และสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ขอไข่ สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นกรุงเทพ คอควาย สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลา สาขาอำเภอเบตง งองู ผิดทุกข้อครับ เฉลยกไก่ สำนักงานขนส่งจังหวัด และสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราวต้องมีอายุกี่ปีครับกอไก่ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ขอไข่ไม่ต่ำกว่า สิบหก ปีบริบูรณ์ คอควายไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ งองูไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ครับ เฉลย งองูไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ครับ นายแดงประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะข้อใดถูกต้องกอไก่ นายแดงไม่เป็นบุคคลวิกลจริตจิตฟั่นเฟือน ขอไข่ นายแดงต้องได้รับใบอนุญาตขับรถมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปี กอควาย นายแดงไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ งองูถูกทุกข้อครับ เฉลยงองูถูกทุกข้อครับ หากปรากฏภายหลังว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตขับรถท่านจะปฏิบัติอย่างไรกอไก่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบกครับ ขอไข่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาต ขอควาย ใช้ใบอนุญาตขับรถนั้นต่อไป งองู นำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนครับ เฉลยกอไก่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบกครับ กรณีถูกพักใช้ใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วันกอไก่ สามสิบ วัน ขอไข่ สิบห้า วัน ขอควาย สี่สิบห้า วัน งองู หกสิบ วัน เฉลย ขอไข่ครับ สิบห้า วัน กรณีถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วันกอไก่ สิบห้า วัน ขอไข่ สามสิบ วัน คอควาย หกสิบ วัน หรืององู เก้าสิบ วันครับ เฉลย สิบห้า วัน ใบอนุญาตขับรถสูญหายต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วันนับตั้งแต่วันที่ทราบเหตุนั้นกอไก่ สิบห้า วัน ขอไข่ สามสิบ วัน คอควาย หกสิบ วัน หรืององู เก้าสิบ วันครับ เฉลยกอไก่ สิบห้า วัน ใบอนุญาตขับรถชำรุดในสาระสำคัญต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วันนับตั้งแต่วันที่ทราบเหตุนั้นกอไก่ สามสิบ วัน ขอไข่ สิบห้า วัน กอควาย หกสิบ วัน หรืององู เก้าสิบ วันครับ เฉลยขอไข่ สิบห้า วัน ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ขอไข่ไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุด คอควายไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่เร็วที่สุด งองูพาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่อ้อม เฉลยกอไก่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ สาเหตุสตาร์ทไม่ติดเกิดจากสาเหตุใดกอไก่กรองอากาศตันขอไข่น้ำมันเบรกหมดคอควายน้ำในหม้อน้ำแห้งงองูแบตเตอรี่ไม่มีไฟ เฉลยงองูแบตเตอรี่ไม่มีไฟ วิธีใดเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นเมื่อเกิดไฟลัดวงจร กอไก่รีบเปิดฝาหม้อน้ำทันทีขอไข่ดับเครื่องยนต์และถอดขั้วแบตเตอรี่ออกคอควายรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงงองูใช้น้ำสาดทันที เฉลยขอไข่ดับเครื่องยนต์และถอดขั้วแบตเตอรี่ออก ในการถอดขั้วแบตเตอรี่ควรถอดขั้วใดก่อน กอไก่ขั้วไหนก่อนก็ได้ขอไข่ขั้วบวกคอควายทั้งสองขั้วพร้อมกันงองูขั้วลบ เฉลยงองูขั้วลบ การเติมน้ำกลั่นควรให้อยู่ในระดับใดของแบตเตอรี่กอไก่ให้อยู่ระหว่างขีดที่กำหนดขอไข่เติมให้อยู่ระดับขีดต่ำกว่าที่กำหนดเล็กน้อยคอควายเติมให้อยู่ระดับสูงกว่าที่กำหนดเล็กน้อยงองูเติมจนล้นแล้วปิดฝาครับ เฉลยกอไก่ให้อยู่ระหว่างขีดที่กำหนด แบตเตอรี่รถยนต์มีหน้าที่อย่างไร กอไก่เก็บรักษาไฟฟ้าและจ่ายกระแสไฟขอไข่ใช้เวลาดับเครื่องยนต์คอควายตัดกระแสไฟงองูทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าในรถยนต์ เฉลยกอไก่เก็บรักษาไฟฟ้าและจ่ายกระแสไฟ จากภาพผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่ห้ามหยุดแต่สามารถจอดรถได้ทุกชนิดขอไข่ห้ามจอดรถทุกชนิดยกเว้นรถยนต์คอควายห้ามหยุดห้ามจอดรถทุกชนิดงองูห้ามจอดแต่สามารถหยุดได้ชั่วขณะ เฉลยคอควายห้ามหยุดห้ามจอดรถทุกชนิด ผู้ขับขี่รถคันกอต้องการจะขับรถตรงไปจะต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่หยุดรอให้รถคันคอขับผ่านไปก่อนขอไข่ขับรถไปต่อท้ายรถคันขอเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างคอควายขับรถไปจอดคู่กับรถคันขอทางด้านขวางองูขับรถไปต่อท้ายรถคันขอและเปิดไฟฉุกเฉินให้ผู้ขับรถคันคอรู้ เฉลยกอไก่หยุดรอให้รถคันคอขับผ่านไปก่อน จากภาพต่อไปนี้ภาพใดแสดงการจอดรถอย่างถูกต้อง เฉลยงองู ต่อไปนี้ภาพใดแสดงการหยุดรถที่ไม่ถูกต้อง เฉลยกอไก่ จากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ขับผ่านไปได้ก่อนกอไก่ทั้งรถ เอ และรถ บี ขอไข่คันที่มาถึงทางร่วมทางแยกก่อนขอควายรถคัน บี งองูรถคัน เอ ครับ เฉลยคอควายรถคัน บี จากภาพเครื่องหมายแบ่งซ่อนจราจรบนพื้นทางหมายความว่าอย่างไร กอไก่ให้ผู้ขับขี่กลับรถได้ขอไข่ให้ผู้ขับขี่เลี้ยวขวาได้ ขอควายให้ผู้ขับขี่จอดรถได้งองูห้ามผู้ขับขี่แซงเข้าไปในทางเดินรถทางขวา เฉลยงองูห้ามผู้ขับขี่แซงเข้าไปในทางเดินรถทางขวา ในทางร่วมทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟถ้าขับรถมาถึงพร้อมกันรถคันใดมีสิทธิ์ขับผ่านไปได้ก่อน กอไก่การที่มาถึงทางร่วมทางแยกก่อนขอไข่ทั้งรถกอและรถขอคอควายรถขององูรถกอ เฉลยคอควายรถขอ จากภาพรถคันกอจะต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่หยุดรถเพื่อให้รถจากทางด้านซ้ายไปก่อนขอไข่ลดความเร็วของรถเพื่อให้รถทางด้านซ้ายและขวาขับผ่านไปก่อนคอควายหยุดรถเพื่อให้รถทางด้านขวาไปก่อนงองูขับผ่านทางร่วมทางแยกไปได้เลย เฉลยกอไก่หยุดรถเพื่อให้รถจากทางด้านซ้ายไปก่อน จากภาพข้อใดถูกต้อง เฉลยคอควาย ผู้ขับขี่ต้องการเลี้ยวขวาและมีรถทางตรงวิ่งสวนมาจะต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่หยุดรถให้รถทางขวามือผ่านไปก่อนจึงเลี้ยวขวาได้ขอไข่หยุดรถให้รถทางตรงสวนมาก่อนจึงเลี้ยวขวาได้คอควายเลี้ยวได้ทันทีงองูห้ามเลี้ยวรถ เฉลยขอไข่หยุดรถให้รถทางตรงสวนมาก่อนจึงเลี้ยวขวาได้ กรณีที่เราเห็นรถคันอื่นให้สัญญาณจะเลี้ยวรถหรือเปลี่ยนช่องทางการเดินรถจะต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่หยุดรถขอไข่จอดรถคอควายชะลอความเร็วและให้ทางแก่เขาไปก่อน งองูเร่งความเร็วเพื่อจะไปก่อน เฉลยคอควาย ชะลอความเร็วและให้ทางแก่เขาไปก่อน แบตเตอรี่รถยนต์จะมีขนาดแรงดันไฟฟ้ากี่โวลต์กอไก่ สิบสอง ขอไข่ สิบห้า ขอควาย ยี่สิบสี่ และงองู สองร้อยยี่สิบ เฉลยกอไก่ สอง ข้อใดคือความตึงของสายพานพัดลมและไดชาร์จที่ถูกต้องกอไก่ ห้าถึงสิบห้า มิลลิเมตร ขอไข่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิลลิเมตร ขอควาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิเมตร งองู สามสิบถึงสามสิบห้า มิลลิเมตร เฉลยกอไก่ ห้าถึงสิบห้า มิลลิเมตร ขณะขับรถไปได้ระยะหนึ่ง ปรากฏว่าไฟเตือนสีแดง แสดงว่าเกิดจากสาเหตุใดกอไก่ ไดชาร์จชำรุด ขอไข่ แบตเตอรี่เสีย ขอควาย แบตเตอรี่ใกล้หมดอายุ งองูน้ำกลั่นแห้งครับ เฉลยกอไก่ ไดชาร์จชำรุด การเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่ควรเติมให้ท่วมแผ่นธาตุประมาณเท่าไหร่กอไก่ หนึ่ง นิ้ว ขอไข่ สอง นิ้ว ขอควาย สาม นิ้ว งองู สี่ นิ้ว เฉลยกอไก่ หนึ่ง นิ้ว ไดชาร์จทำหน้าที่อะไรกอไก่ ทำหน้าที่สตาร์ทเครื่องยนต์ ขอไข่ ทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าในรถยนต์ ขอควาย ทำหน้าที่ดับเครื่องยนต์ งองู ทำหน้าที่เช็คอุณหภูมิความร้อนในรถยนต์ครับ เฉลยขอไข่ ทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าในรถยนต์
สอบใบขับขี่ Channel